ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาใหญ่ใหญ่ปัญหาปลาเจอไหมเออปลาปลาอยู่ตรงไหนเอ่ยไหนปลามีกี่ตัวครับสี่ตัวเก็บเปล่าแล้วอะไรเย้